เฮ้ย อยู่ไหนวะวิน่ากลัวมากเลยอะเสียงอะเสียงมันหลอนดิ ผมหาก่อน เฮ้ย Hey yo what's up man กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับใน KVz Channel Oh yeah boy we are back again นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมสุดหลอนสุดอินดี้กับ Night Revenge นะครับ หรือคืนล้างแค้นนั่นเองนะครับล้างแบบร้อน <laughs> Night แปลว่ากลางคืนนะครับ ช่วงกลางคืนเนาะส่วน revenge นะ revenge แปลว่าการล้างแค้นนั่นเองนะครับ หรือเอาคืนก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น night revenge ก็แปลว่าคืนล้างแค้นเออนะครับผมกลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ อย่าลืมนะครับที่กด Like Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ Without further ado อย่าให้เสียเวลา let's go
The killer
โอ้พระเจ้า
decided to break into the house of a lonely and defenseless woman.
ฆาตกรได้ตัดสินใจ พังประตูเข้ามาเพื่อก่อฆาตกรรมอุ้ย
It was past midnight and she was in bed.
มันเพิ่งจะเลยเที่ยงคืนไปแล้วเธอเพิ่งจะเข้านอนไปนิดเดียว เอง
The man silently approached the bed
ฆาตกร นั้นได้เข้า
with a knife in his hands.
มาอย่างเงียบๆยังไงต่อ
She noticed his arrival and hit him with a lamp.
โอ้โหแล้วก็ตีด้วยโคมไฟ อะไรวะเนี่ย มี story ด้วย <laughs> เออบ้าเออเธอรู้ได้อย่างไร
Police quickly arrived at the scene,
ตำรวจก็ได้มาถึงที่
and the killer,
ที่เกิดเหตุ อย่างรวดเร็ว
who now had a large cut on his face,
อ่าแล้วก็ได้จับตัวฆาตกร
was taken into custody.
ไปและฆาตกรนั้นได้มีแผลขนาดใหญ่ที่ใบหน้าของ เขา
Years went by and he went mad in prison,
นี่ครับหนึ่ง ปีผ่านไป ฆาตกรคนนั้นก็ได้อยู่ในคุก
keeping himself alive for only one reason:
นะครับและสิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้นั้นก็คือการล้างแค้น
revenge.
โอ้ damn ไม่น่าเชื่อว่าเปิดมาจะแบบมี story นะ ไม่มีซับด้วยนะตะกี้เนี่ย <laughs> อ่ะโอเค มีซับขึ้นมาแล้วผมจะพยายามแปลให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ โอเค มาเริ่มเลยนะครับนะ twenty years later นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ปีให้หลังนะ later ก็คือมาที่หลังเนาะนะครับ ก็ ยี่สิบ ปีให้หลังนะ the killer leaves prison นะครับนะฆาตกรนั้นได้ถูกเขาเรียกอะไรถูกออกจากคุกเรียบร้อยแล้ว leaves prison ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าแหกคุกออกมาหรือว่าได้ออกมานะ ผมว่า ยี่สิบ ปีก็น่าจะออกมาแล้วนะครับ and now he can seek revenge on Samantha นะครับ คราวนี้นะครับเขาก็ได้เริ่มปฏิบัติการในการที่จะล้างแค้น Samantha แล้วนะครับ she has prepared for this day และ Samantha นั้นก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับวันนี้เช่นกันครับ prepare prepare แปลว่าเตรียมพร้อมนั่นเองนะครับ and will have to defend herself from the assassin at all cost นะครับ และได้เตรียมการที่จะปกป้องตัวเองตัวเธอเองนะครับ จากฆาตกรทุกหนทางเลย at all cost นะครับ คือทุกทุกวิถีทางนั่นเองนะครับ Your goal is to keep the house closed นะครับ ภารกิจของคุณนั้นนะครับ ก็คือทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับนะแบบว่าแบบให้ปลอดภัยนะครับนะ close ในที่นี้ก็คือแบบเอ่อปิดปิดทุกอย่างให้หมดนะให้มันปลอดภัยนะ Whenever a window is broken เมื่อไหร่ก็ตามที่กระจกแตกนะครับนะ whenever เมื่อไหร่ก็ตาม window is broken นะครับ you will need to fix it be quick นะครับนะนายจะต้องทำการซ่อมมันซะด้วยความรวดเร็วนะครับ be quick โอเค let's go นะภารกิจของเราก็ไม่ยากนะ แค่ปกป้องบ้านแล้วก็ซ่อมกระจกนะ เมื่อกระจกพังปุ๊บ เราต้องไปซ่อมเลยนะครับ นั่นคือ our mission guys โอเค let's go for that มาเลยฮะ ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะ Now today is the day he was released นะครับ วันนี้เป็นวันที่ฆาตกรคนนั้นได้ถูกปล่อยตัวมา release นะครับ ขออนุญาตปรับภาพก่อน เออเขาได้ถูกโอ้ยเอาเราก้มพื้นเฉย โอ้นี่ไง โอ้คือห้ามให้เขาเข้ามานะครับ มีกี่ชั้นเนี่ย ชั้นสองด้วยไหม ดูก่อน ชั้นสองเหมือนจะไหม้นะครับ ไม่ไม่เหลือหรือเปล่า โอเค มีแค่ชั้นแรก เราต้องพยายาม fix แล้วผมจะ fix ด้วยอะไรได้ เดี๋ยวผมเปิดเช็คก่อนนะ door ประตูนะครับ this is a bathroom นะฮะ โอ้ damn look at that have some tape โอ้ยคิดถึงการแบบฟังเทปมากอุ้ย คืออะไรจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ ไม่มีเข็มนาฬิกาด้วย อะไรวะเนี่ย ตื้อดึง เสียงโทรศัพท์เอ้ย มีโทรศัพท์ด้วยนะครับ คือเราเราคือใครอะ Samantha เหรอ Is it Is it We are Samantha อุ้ยอุ้ยห้องนอนสวยมากทุกคน ผมอยากได้ห้องนี้สักห้องหนึ่ง ไปดูชั้นล่างครับ ทุกคนได้ยินเสียงฝนปะแล้วคือยังไงอะคือเราต้องรอเวลาเหรอหรือยังไงเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าต้องไปเอาปืนนะครับ โอเคเราได้ปืนมาแล้วทุกคนเตรียมตัวแล้วครับตะกี้ก็เดินหาไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องหยิบปืนข้างบนครับ ผมพร้อมแล้วทุกคน โอเค saving ครับ saving ขึ้นอ่ามาแล้วครับเที่ยงคืนครับนี่ไง เข็มนาฬิกามาแล้ว It's midnight time boy แล้วปืนผมอยู่ไหนอะปืนนะโอ้ปืนยังใช้ไม่ได้เหรอ โอเค โอเค เสียงมาแล้วครับ ผมพร้อมแล้ว I'm ready for this bring it on อุ้ย โอเค repair อุ้ยน่ากลัวมาก shit <laughs> มาดิมันแบบว่าโอ้ <laughs> แกไม่ทันฉันหรอกเฮ้ยดีนะ Damn boy I'm fast as fuck เพราะฉันเร็วกว่ายังไงล่ะ ดูดูดูคอยฟังเสียงไว้ครับประตูหลัง โอเค โอเค ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ได้อยู่ ประตูได้ยังกันเลยนี่นะแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่มีชั้นสองนะ ถ้ามีชั้นสองคือต่อยเลยอะผมเลิกเล่นเกมนี้เลยอะเฮ้ยเจอแล้วเสียง ฮึบนี่นะ มันไม่ได้ยากหรอกครับ เกมหลอนๆอินดี้อย่างเงี้ยเล่นง่ายอะไวเกินไอ้ยัยโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ตื่นเต้น ไม่เล่นนาน <laughs> ตรงไหนอีก โอเคตีหนึ่งครับ หมายความว่าไงว่าตีหนึ่งคือมันจะเร็วขึ้นเหรอ Is it getting faster? หมายความว่าไงอ่ะ อุ้ย โอเคมาแล้ว ไปซ้ายปะวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่นไงไวขึ้น สวยแล้วทุกคนว้าว้าเฮ้ย ใครขับวะ ไวเกิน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 ใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น นี่แค่ตีหนึ่งนะครับเนี่ยว้าว้าว้า ทุกคนเอามา มาเลย โอ้โหพังไม่หยุดไม่หย่อนนี่ก็พังง่ายเหลือเกินหน้าต่างผมใช้หน้าต่างยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย มึงใจเย็นก่อน เฮ้ย กูตีปะดี เฮ้ย โอเค ตีสองครับตีสอง ทู เอ เอ็ม โอ้โหนี่ขนาดตีหนึ่งยังวิ วิ I'm going to ใจเย็นใจเย็น ผมต้องฟังเสียงด้วยครับทุกคนสวยละ โอเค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 ปึ๊บมืดด้วยนะมืดด้วยนะประเด็น แต่ช้าลงนะมืดแต่ช้าลงนะครับ ถือว่าดีอยู่ดีกว่าตีหนึ่งฮะ ตีหนึ่งคือแบบไวอะแบบไวจัดเลยแบบ หายายประตูหลังโอเค ทำอะไรผมไม่ได้หรอกค่ายเนี้ย ค่ายเนี้ยผมจัดการได้หมดแล้วแทบจะเล่นแค่เล่นแทบทุกเกมนะครับสำหรับหกหนึ่งหกเกม <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่นะ โอเค ประตูซ้ายเอ้ยขวาบอกซ้ายเฉยอะไรวะเนี่ย ไปต่อ เอาวะ มาจะมีรูปแบบไหนอีกมาเลย อุ๊ยข้างหน้าครับ นี่นะ พร้อมละ เฮ้ยสายสุดครับชอบจังเลยอ่ะแบบ <laughs> ไอ้นี่ก็ขยันตีไอ้นี่ก็ขยันซ่อม <laughs> ฆาตกรบอกกูไม่ได้เข้าบ้านแล้วจังหวะนี่ ขวาสุดครับ จริงๆมันสามารถทุบแล้วเข้ามาได้เลยนะจริงๆเข้ามาปุ๊บผมตายเลยนะทุกคนแต่คือมันไม่ทำไง <laughs> ไอ้นี่มันรูปผู้ชายดีนี่หวะ โอเค ถ้ามีชั้นสองด้วยผมเคืองจริงๆดีนะมีแค่ชั้นเดียว โอเค we good guys อุ๊ยสายสุดครับ <laughs> ชอบเสียงหัวเราะเขาอะ สะใจดิ <laughs> อย่าลืมนะครับใครชื่นชอบก็กด Like กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการช่วยชีวิตช่วยชีวิตพี่วินนะครับไม่ให้พี่วินโดนฆาตกรคนนี้ ตรี ตรี โอเคซ้ายมือครับ Let's go baby let's go let's go ไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ขวาสุดอ่าฮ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 ่าโอเคจะหมดแล้วครับจะเป็นตีสามแล้ว ต้องอยู่ถึงเช้าเลยปะเนี่ยหลังสุดครับ ไอ้นี่ก็เดินรอบบ้านเก่งเหลือเกิน ยังไง เอาไงยังไงดียังไงดีพ่อหนุ่ม มาเลย ไม่ใช่มาประตูหน้านี่ผมเคืองเลยนะ อุ๊ยโอเคตีสามครับกูว่าตีสามน่าจะต้องมีเข้ามาได้ปะ เฮ้ย ตีสามอุ๊ยโอ้โหแสดงว่าตีสามเร็วขึ้นปะ โอเคตีสามเร็วขึ้นหรือเปล่าครับเร็วขึ้นแล้วมืดด้วย โอ้โหนี่ไงมาแล้วโอ้โหสองอันรวด โอเค มาแล้วครับโอ้ยดีนะเล่นข้างหน้า let's go baby easy มั้งข้างหลังนี่ไงเล่นข้างหลังแล้วเฮ้ย วู้ วู้ <laughs> ไม่ชอบว่ะ ตื่นเต้นดิ ไม่หลอนอะไรมากมายเนี่ยฮะ ขวาสุด ไกลเกิน ฮึบ ข้างหน้า อึ๊บอืมเป็นยังไงล่ะ ไม่ได้แอมอุ้ยข้างหลังชิดดู จะบอกว่าไม่ได้แอมแม่งมาไวเหลือเกิน let's go easy ข้างหน้าครับ ผมว่าเด็กๆเล่นได้นะเฮ้ยเมื่อกี้มึงจะสองรอบอะไรเนี่ย แกทำอะไรนะฮะสองรอบนะเว้ยขวามือครับ ถ้าหูฟังไม่ดีนี่แย่เลยนะทุกคน ข้างหน้าครับ เด็กๆเล่นได้นะจะบอกว่าเด็กๆเล่นได้ก็ก็ก็เกรงว่าจะกรี๊ดแตกเหมือนพี่วินนะครับข้างหลังครับ โอเค <laughs> ฉันมาแล้ว ฮึบ ข้างหน้าครับโอเค โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้จะยากครับยากไอ้ตรงที่แบบมันเหนื่อยตรงเนี้ย ปกติเกมอื่นที่ผมเล่นจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะอันนี้คือแบบ โอ้พระเจ้า ข้างหลังครับ ข้างหลังต้องรีบเลยข้างหลังต้องรีบเลยเพราะว่าข้างหลังมันไกลไกลมากไกลมาก อันนี้คือตีสาม ผมว่าตีสี่ตีห้าต้องมีประเด็นแน่นอน เงียบไปแล้วครับ แบบอุ้ยตีสี่ครับ โฟร์ เอ เอ็ม โอเค What's going on โอ้ เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยวะ โอเคน่าจะเป็นเหมือนเดิมครับแพทเทิร์นเดิมแต่อาจจะเร็วขึ้น เฮ้ยขวาสุดสวยแล้วทุกคนสวยแล้วฮึบ ข้างหลังครับข้างหลังอ้าไม่ทันแล้วเสีย step อ้าว อ้าว โอเค ทันอยู่ทันอยู่ขวาสุดโอเค ไอ้เปรตนะจริงก็มา ฉันไม่กลัวแกหรอก เอาขวาอีกแล้ว ไอ้นี่ก็ให้ขยันวิ่งเหลือเกิน หลังสุดมาเลย อื้อ ไม่ได้เก่ง น่าจะกันแค่นี้ปะเป็นเป็นฆาตกรที่ง่อยมากทุกคนผมพูดตรงๆเลยนะ <laughs> เป็นฆาตกรที่เอ้ยเอ้ยเจอสบประมาทมันไม่ได้ แกประเมินพลังข้าต่ำไปฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ประเมินพลังแกต่ำไปนะแต่แกมันกากเกินแกทำได้แค่ทุบกระจกเท่านั้นอุ้ยมาแล้ว โอเค มา ขวาสุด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  รีบวิ่งรีบวิ่งฟังเสียง สายสุดโอเคไม่ใช่สายสุดสายกลาง ยังไงดี มาเลย ขวามือ อันนี้จะเป็นแบบยาวนะ ผมจะไม่ตัดนะครับทุกคน เราจะเล่นยาวๆไปเลย ให้เห็นถึงเหตุการณ์จริง แบบ real time เพราะเกมนี้มัน real time จัดๆผมไม่จำเป็นต้องตัดอะไรทั้งนั้น ชีดูดโอเค ผมรอดู ผมรอดู เป็นผมนะ ถ้ามันทุบกระจกมา ผมเอาค้อนตีสวนเลย โอ้ยตีห้าครับ มาแล้ว ตีห้าตีห้า ไฟว์ เอ เอ็ม อุ้ย โอเค เนี่ยเป็นเอาค้อนตีเลย ถ้าผมจะ <laughs> จริงๆ ตัวละครเรามีปืนนะครับ แต่ทำไมไม่ใช้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยิงสวนไปเปรี้ยง ไอ้สงสัยต้องรอให้หกโมงเช้าถึงจะสังหารได้ ต้องรอหกโมงเช้า ไม่เช้าคือยิงไม่ได้ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่เป็น night <laughs> เดี๋ยวมันจะขัดต่อชื่อเกมนะครับ Night revenge เออ ต้องเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไรอะ Morning revenge เออ อย่างนั้นก็ดี อย่างนั้นก็ดี นะละเออเช้าล้างแค้น <laughs> เดี๋ยวมันดูไม่น่ากลัวฮะ โอเค let's go ตัวละครเราก็ไม่เหนื่อยนะ สเมนทรานะฮะ โอเค มาดิฉันจะล้างแค้นแก
ฉันล้างแค้นแก
ลืมไปเลยว่าตัวละครเป็นผู้หญิงนะครับ
ฉันล้างแค้นแกไอ้เปรต แกกล้าได้ยังไงมาเข้าบ้านฉัน ฉันเสียตังค์เป็นล้านแล้วเนี่ยพวกกระจกที่แกทุบไปเนี่ย แต่โชคดีฉันมีอะไรเยอะ
เสียงตอแหลเหมือนกันนะสเมนทรา
ขอบคุณนะคะคุณวิน
แน่นอนอยู่แล้ว อย่าไปแต่คุณไซฉันชอบผู้หญิงเสียงตอแหล มันน่ารักดี นี่นะ ไป ข้างหลังครับ <laughs> ชอบเสียงหัวเราะว่ะทุกคน ข้างหลังเฮ้ย มึง <laughs> มึงจะหลังอะไรสองรอบเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มหลุดแล้ว มันเริ่มหลุดแล้วทุกคน มันเริ่มหลุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มึงไวเกิน ไวเกิน แต่ก็ไวสู้พี่วินไม่ได้หรอก เพราะวินคือ the fastest man alive I'm the Flash baby ข้างหลัง ว้า ว้าว้า ว้า ว้า กิเซอร์ กิเซอร์เป็นไง เป็นไง โคตรโหดทุกคน โคตรโหด I'm the fastest man alive มา นี่ไง มาแล้ว From the second floor อุ้ย เข้าชั้นสองครับ มาแล้ว พร้อมกับปืนทุกคน มาตัดสินใจที่เข้าชั้นสอง ฉันมาพร้อมกับกล็อก ห้องไหนวะ saving ครับ ดูห้องนี้ก่อน เฮ้ย ไม่มี เคลียร์ต้องห้องนี้แน่ เฮ้ย ในตู้ ในห้องน้ำ เคลียร์ เฮ้ย อยู่ไหนวะ วิน่ากลัวมากเลยอะเสียงอะเสียงมันหลอนดิ ผมหาก่อน เฮ้ย อ้า นี่ไง เอ้ย ตาย เฮ้ย ไม่ได้เก่ง ยิงซ้ำ นั่งย่อ นั่งย่อ ทีแบ็ก อุ้ย จบแล้วเหรอ เดี๋ยว จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Night Revenge หรือคืนล้างแค้นของเรานั่นเองนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ It's feel great guys to be back on this game นะครับ รู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ <laughs> ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกด Like Subscribe แล้วก็ turn on notification ด้วยนะครับ เปิดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับ Thanks for all of you watching guys and see you in the next time. Bye bye.